สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
นครราชสีมาคิวมิน ซี วีซี ครับมาในเสื้อสีส้มตัวเก่งครับ
พบกับทีม สโมสรนครปฐมเอสเอสอาร์ยู
นครปฐม SSRU ครับ เริ่มเสิร์ฟจากทางนครปฐม SSRU ครับเอาละการเสิร์ฟมา โอ้ยเล่นบอลเร็วเลยติดบล็อกรองไว้ได้ แมคเคนซี่เอาข้ามไปก่อนครับแตะยอดมา สิริมารับณัฐพรต่อให้ ยกมาก่อนครับต้องแก้ไขครับ ชนกนัน ยกหัวเสาลูกนี้ครับศศิภาพรยังรองไว้ได้ครับ โยนข้ามกลับมาแล้วบอลเร็วอีกทีหนึ่งครับตียาวไปลงตำแหน่ง5ครับมาเคนซี่
ค่ะ บอลลูกแรกเข้านะคะ ก็ตียาวเลยค่ะ มุมว่างเลยนะคะ
เสิร์ฟลูกนี้มาไม่เข้าจุดเท่าไหร่ครับ นกนันตีแก้ไขได้ดีครับ
ค่ะ ตีตกลงตรงข้างหน้าเลยค่ะ พยายามเอื้อมรับแล้วนะคะ แต่ว่าหัวบอลมันลงเร็วค่ะ
ครับ สูตรการแก้ไขของนครปฐม SSRU ครับโยนมาตรง3 เมตรกลาง มาเคนซี่เบอร์นัว ศศิภาพรเหมือนเดิมครับ <laughs> ลองขึ้นมาได้ยกมาหัวเสาโอ้ยแล้วมองตากันระหว่างศศิภาพรกับณัฐพร
ค่ะ
ภาพรมีวรุณี และนี่อนุมาเสิร์ฟครับ ยิงมาโอ้ยไหลหลังลูกนี้ครับ
ค่ะ
ตีหลบบล็อกลงไปได้สวยครับ
ไหลหลังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้บอลลงไปดังใจ 24-16 ครับ ไหลหลังสั้นลูกนี้กระแทกบล็อกของศศิภาพรแล้วลงในแดนของนครราชสีมา เสิร์ฟครับวรุณีการลำ ไหลหลังสั้นลูกนี้ฉลับบล็อกยังรองไว้ได้ครับอนุมาบอลเร็วเหมือนกันตีติดแล้วก็งัดขึ้นมาเองศศิภาพรครับโอ้โหทุบลูกนี้ลงไปครับ
ค่ะ บอลตามเข้ามาตีตรงกลาง Energy
น่ารักครับ
สนุกค่ะ
มาเป็นซี่เสิร์ฟมา ยกมาที่หัวเสาตีฉลับบล็อกยังรองไว้ได้สิริมาวิ่งมาเดอให้กับ ออนอุมาตียาวมา ยกมาหัวเสาอีกทีหนึ่ง รองไว้ได้ครับออมสิน อ่อนแก้มาก่อนโอ้โหแล้ววาง มุมดีครับ
ค่ะ วางกลางขยันลองบอล
หมายเลข6 ออก
ครับ
แล้วด้วยนะคะ
หมายเลข 16เข้า
เผื่อจะโดนบล็อกอะครับ
ค่ะ
ชนกนันเสิร์ฟ อีกครั้งหนึ่งครับให้แก้ตัวครับ
อันนี้เผื่อนิดนึงแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ตีหัวบอลลงมาค่ะ ลอยสวยค่ะ จุดตกอยู่หลังบอลพอดีค่ะ
กระโดดได้สูงจริงครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ยืดแขนออกได้สุดค่ะ
ศศิภาพรจันทวิสูตรครับเสิร์ฟ บอลหนึ่งสวย มาข้างหลังตีทะลุบล็อกลงไปครับ
ค่ะ ขึ้นได้เต็มค่ะ แล้วก็ ยืดแขนได้สุดแล้วก็ปั่นหัวบอลลงค่ะ
ดูจังหวะเอาฮะเป็น set point อีกครั้งหนึ่งของนครราชสีมาครับ บอลหนึ่งลึกมาแล้วโอ้เป็นโชคครับแก้ไขลูกนี้เข้ามาแล้วมาอยู่ในจังหวะที่หลายๆคนยืนอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ ตัวเซตนี่ผลักออกค่ะ สวยค่ะ
ดูจังหวะปัดบอลของอรการลูกนี้ฮะ อภิชยานันท์ รับบอลหนึ่งดีครับไหลหลังยาวลูกนี้ของวารุณีการลำครับแล้วก็เรียบร้อยครับในเซตที่2ครับ นครราชสีมาคิวมิน CVC ก็ยังคงความแน่นอนเอาไว้ได้ครับก็ ชนะไปด้วยสกอร์ 25-14 ครับ อรการเสิร์ฟศศิภาพรรับแล้วบอลเร็วครับโอ้ โดนรับน้องเลยครับทิชากร
ค่ะ ขึ้นตรงนั้นถึงจะแต่อ่านขาดนะคะ ตัวบล็อก
ครับ
ขึ้น4มือเลยค่ะ
ศศิภาพรเสิร์ฟมาบอลหนึ่งไม่ดีเท่าไหร่ แก้ไขข้ามมาโด่งๆก่อนครับ แล้วจังหวะนี้ครับทิชากรตีติดบล็อกอย่างรองขึ้นมาได้ศศิภาพรตีหนักเลยฮะก็ยังเกี่ยวไว้ได้ครับมุทิตา จังหวะนี้ครับตี ติดบล็อกแล้วออกไปครับชนกนันท์
ค่ะ
พิชกรบุญเลิศ เสิร์ฟของตันน้อยครับ ต้อง under มาให้3 เมตรกลางโอ้โหแล้วลูกนี้ครับฟาดลงไปเต็มๆครับ
ค่ะ ลอยตี3เมตรหลังได้สวยนะคะ เลือกเอามุมฉีกค่ะ เหลือเดี่ยว
เป็นตัวเล็กครับแต่โดดสูงครับว่า พิชยานันท์ครับ7-12รับสวยครับลูกนี้แล้วก็บอลเร็วของวารุณีการลามครับตีไปลงแดนหลัง บอลหนึ่งไม่ดีครับวารุณีต้องต่อบอลให้มาแล้วก็โอ้โหลูกนี้ครับมาลีครับตีแล้วก็ชี้ครับฉันตีลงตรงนั้นนะ
ค่ะ ยืดเต็มสวิง ตีหัวบอลด้วยนะคะ ยาวยังไงแล้วตีหัวบอลยังไงก็ไม่ออกค่ะ
ครับ
เร็วค่ะ
ยาวโอ้ยลูกนี้เอาจริงๆรับยากเหมือนกันนะ
ค่ะ ไป
พุ่งเลยครับ
จุดเกรงใจค่ะ ไปมองหน้ากันไม่ให้สัญญาณกันค่ะ
แต่ก็เข้าขวาของทางศศิภาพรครับ
ค่ะ
เสิร์ฟมาครับอรการ ได้อีกแล้วครับ
ค่ะ ได้เข้า
ทิชากรเสิร์ฟ 24-19 ครับ เข้ามาแทรกแล้วติดบล็อกของวารุณีต้องแก้ข้ามมาก่อน under แล้วจ่ายให้เจ้าตัวตีเองแตะหยอดมาข้างหลังบล็อกเรียบร้อยครับ ก็เป็นทางนครราชสีมาคิวมิน CVC ครับที่พักออนอุมาแล้วเอาน้องๆมาลงครับตอนนี้ก็ชนะไป
ผลการแข่งขันเซตที่ 3 ทีมสโมสรนครราชสีมาคิวซี ชนะสโมสรนครปฐม SSRU
3-0 เซตครับด้วยสกอร์ 25-18 25-14 และเซตที่ 3 ครับ 25-19
ด้วยคะแนน 25-19 สรุปผลการแข่งขัน ทีมสโมส